มาส่งมอบรถกันครับ รุ่นนี้เลยนะครับ เป็น Spec Cab Highlander นะครับ เครื่อง 1.9 เกรด LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 2023 นะครับ รถรุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมก็มาดูด้านหน้าครับ นี่ ด้านหน้าครับสวยหล่อเหมือนเดิมครับผมไม่แพ้ 2024 นะ <laughs> ดูล้อครับ ขอบ 17 นะครับ ล้อลอยนะครับ สีเทานะครับอ่ะฮะต่อไปครับดูภายในเป็นโทนดำนะครับผมนะครับจอเป็นจอ 7 นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับผมพวงมาลัย Multi Function นะครับนี่เบาะแคปนี้ก็กว้างนะครับ ขึ้นลงสบายนะครับนะฮะนี่ดูสปอร์ตนะครับโอเคครับโปรโมชั่นรุ่นนี้ครับ ก็คือฟรีดาวน์เลยนะครับฟรีดาวน์ครับออกรถ0 บาทนะครับผ่อนประมาณ 10,684 บาท 7 ปีนะครับผมดาวน์ก็ถูกมากไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับผมแล้วก็ผ่อนก็สบายๆนะครับ 7 ปีครับหมื่นกว่าบาทเองนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับโทรมาสอบถามก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ยังมีอยู่ไหมอันนี้ครับก็เบอร์โทรครับ 098 50 7463 ครับก็อย่าลืมครับทักมาได้เลยครับเซลล์ปอครับ สวัสดีครับ